สวัสดีค่ะ ช่องยายนิวแคนาดา FC มื้อนี้ก็มีข่าวคราวบอสบิ๊กลาวโพสต์แบบนี้เนาะจ้ะ บ่แม่นนั่น ลาวสิมีธุรกิจใหม่บ่เหรอ ดีใจนำเนาะจ้ะ ลาวเฮ็ดหยังกะเจริญรุ่งเรือง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่าลาวว่าหยังแหน่ ไหนๆ ผมก็ชอบไปบาร์โฮสอยู่แล้ว เร็วๆ นี้ชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง จะต้องได้เที่ยวติดๆ บาร์โฮสฟินๆ แน่นอนครับ FC ก็หลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ เลยเนาะจ้ะ กำลังใจรอรอรอ ทีมนี้จะได้กี่ดริงก์ครับ ทนายลาวก็มาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ทนายเมียหลวง เพิ่นมาแซวเล่นเนาะค่ะเนาะ คือเปิดช่วงธุรกิจเงินบาทลอยตัวเนาะ ผู้ใหญ่บ้านคือบ่รอเปิดช่วงปีใหม่จ้า FC เนาะค่ะ เพิ่นก็คอมเมนต์ไปตามมันคิดว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ จะได้ดีมีที่พักใจ สิเปิดบาร์ติบัดนี้ ฉันคือลูกค้าประจำค่ะ สมัครเป็นลูกค้าประจำ ฮ่าฮ่าฮ่า หงุย ไปจ้า เปิดเลยค่ะ เวลาเมืองไทยจะไปอุดหนุน ถ้าอยู่ที่ขอนแก่น ผู้เฒ่าเข้าได้บ่น้อ FC กำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์แซวเล่นเนาะจ้ะเนาะ เลิศ จองโต๊ะ ยื่นใบสมัครตอนไหนครับ แม่นกเตรียมตัว FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์แซวเล่นเนาะจ้ะเนาะ ค่อยไปแต่มื้อเปิดร้าน ผัวอยู่บ้านเครียดให้กะช่าง <laughs> เปิดกิจการเลยค่ะ นั่น ไปแน่ค่ะ มักๆ ค่ะ จักดื่มดีน้อ เปิดเมื่อไหร่คะ เพื่อนฝากถาม ฮ่าฮ่าฮ่า สร้างขึ้นเลยค่ะ ทางนี้เก็บเงินเตรียมตัวเตรียมพร้อมก่อนค่ะ เลิศคักเด้อ ฮ่าฮ่า ถูกใจมาก ขออยู่ประจำร้านสา อดว่า อดสวาแน่ กลับไทยสิไปเนี่ย จังใกล้กาฬสินธุ์ ปังแน่นอน ลุย ธุรกิจนี้กำลังมาแรงจริงๆ น้องบิ๊ก เลิศจัดไปจ้า